ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนา ของแม่นลิน วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกหก แนวทางลาวพัฒนาวันนี้ วิ่งรูด สอง กับ สี่ ฟัน สอง สี่ ชุด สาม ตัว ตรงโต๊ด แปด เจ็ด สี่ และ เจ็ด แปด เจาะ เจ็ด สี่ เจ็ด สาม สี่ แปด สี่ เก้า สอง ห้า และ สี่ ศูนย์ ชุด สาม ตัว หก สอง เจ็ด ชุด สี่ ตัวจากวิน ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ แนวทางเลขธูปแม่นลิน แปด ศูนย์ สาม ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นลินบารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ